ดาวร้านตู้เกมอะค่ะเพราะที่นี่ตูเกมเยอะบุญเดนไราให้ไปประตูทีนะคะประตูนี้เพราะว่าอนะร้านเกมร้านของเล่นของยอันนี้ม h e ไแค่ที่นี่เอ้หมดแล้วผาน่ารักด้วยาาที่น่ารักกแค่ถ้าพุงนี้หราต่เพราะว่าเราพี่แล้วพรุหนกับเไปทัวร์บอกว่าเขา่านที่แล้วว่าไปดีานี่กสับกระายไปหมดไปชิกไอยากอยากาแใ้่กเยอะดี เซเอเซเซไหมพี่ไอกอพี่ไม่เข้าหรอไม่เข้าโอ๊ไม่ค่ะเหยียบอไรอ่ะพี่แป๊บเดียวนะซื้อา่โอ๊ตช่วยดูหน่อยได้ปะดูอะไร